ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆเกม Line Ranger ทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชากันนะครับ ก็ พี วี พี นะครับ จบแล้ว Ruby ได้มานะครับ ก็วางแผนใช้กันให้ดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้านะครับ มันก็จะมีกิจกรรมเกียร์คริสต์มาสนะครับสำหรับ ไอ ดี ใครนะครับที่ยังไม่ค่อยมีเกียร์นะครับ หรือเกียร์ยังไม่ดีนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดือนหน้าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่จะไปสุ่มเกียร์คริสต์มาสกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูสักนิดนึงนะครับ ว่าเกียร์คริสต์มาสนะครับ มันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะนี่ครับไปดูอย่างแรกไปดูเกียร์อาวุธก่อนนะครับ เกียร์อาวุธหกดาวนะครับ ก็มีพลังโจมตีนะครับ กายแล้วก็พลังชีวิตต้าน skill นะครับ ซึ่งค่ามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ และอีกอย่างนะครับ เกียร์คริสต์มาสมันสุ่มค่อนข้างที่จะออกง่ายนะครับ มันจะเป็นเกียร์ห้าดาวนะครับ ที่เราสุ่มได้นะครับ แล้วเราก็เอามาเลื่อนขั้นเป็นหกดาวนะครับแต่การเลื่อนขั้นนะครับ มันจะไม่สุ่มเหมือนเกียร์ฟรีนะครับ อันนี้คือถ้าสมมติเราได้เป็นเกียร์คริสต์มาสนะครับ เราเลื่อนขั้นเป็นหกดาว มันก็จะเป็นเกียร์คริสต์มาสนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในตู้กาชานะครับ มันมีทั้งเกียร์ห้าดาว หกดาว เจ็ดดาวนะครับ ของเกียร์คริสต์มาสนะครับ อยู่ในตู้เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปสุ่มนะครับ มันมีโอกาสได้เกียร์เจ็ดดาวด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับที่ผมมองไว้นะ ก็คืออย่างรอบที่ผ่านมานะครับ ในเกียร์จันทรานะครับอ่ะเราจะเห็นนะครับ มันมีตีโดนแน่นอนของสายไหวพริบมานะครับ เพราะฉะนั้นเกียร์รอบหน้านะครับ มันเป็นเซตเกียร์ของสายพลังนะครับ ผมมองว่ามันก็น่าจะมีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่ตัวเกมจะเพิ่มเกียร์สายพลังมานะครับ ของเกียร์คริสต์มาสนะครับ ซึ่งจะเป็นเกียร์ตีโดนแน่นอนของสายพลังหรือเปล่า อันนี้ก็ไปรอลุ้นกันอีกทีนะครับ อันนี้ผมผมแค่บอกว่าอ่ามันมีโอกาสที่จะมานะครับ มีโอกาสที่จะมานะครับ ไม่ได้บอกว่ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอย่างที่เรามองนะครับ ก็จะเห็นเกียร์สายไหวพริบมาแล้วนะครับ มันก็จะเหลือสายพลังกับสายว่องไวนะครับ ที่ยังไม่มานะครับอ่ะพอจบเดือนหน้านะครับ ก็จะไปเดือนมกรานะครับ เดือนมกรานะครับ มันจะมีแสงมืดเก่ามานะครับ ในตู้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะวางแผนใช้กันให้ดีนะครับ และที่สำคัญนะครับ ที่ผมมองไป คือเดือนอ่ากุมภาพันธ์นู่นเลยนะครับ เพราะว่ากุมภาพันธ์นะครับ มันจะเป็นเดือนโคโลโบ แล้วเซตเกียร์ในรอบนั้นนะครับ จะเป็นเกียร์ ช่องอาวุธนะครับ แล้วไอ้เกียร์อาวุธเนี่ย ตอนเนี้ยเซตเกียร์ตีโดนแน่นอนนะครับ มันยังขาดอยู่อีกเซตหนึ่ง ซึ่งผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะไปลงในรอบโคโลโบเดือน กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น รูบี้นะครับ พยายามวางแผนใช้กันให้ดีนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันดีกว่านะครับ อ่ะก็จะสุ่มด้วยตั๋วอย่างเดียวนะครับ รูบี้ผมจะดองยาวๆแล้วนะครับ อาจจะดองไปยันเดือนกุมภาเลยนะครับ เพื่อที่จะไปลุ้นเกียร์เซตในเดือนกุมภานะ ก็ภาวนาให้มันเป็นตีโดนแน่นอนเซตสุดท้ายนะครับ ที่มานะครับ อ่ะโอเค เปิดกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลยครับ รอบแรกถ้าออกเลยนี่คือ ไอ้นี่เลยนะครับ ไม่สุ่มต่อเลยนะครับ โอ้โห กบเจ็ดดาวมาก่อนเลยนะครับ ดูสิ ไอ้รอบนี้ทหารยามมันจะมาอีกไหม เปิดทีไรมันมาทุกที หัวขโมย มาไหมรอบที่สาม ดัมปี้ ไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ มายากลต่อตัว โอ้โห ไม่มาเลยนะครับ อาอีกอย่างนึงนะครับ อาแสงไออะไรนะธาตุมืดเดือนนี้นะครับ เท่าที่ผมไปดูรีวิวนะ มีแต่คนบอกว่ามันไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ผมอะคืออยากได้มาเก็บไว้ก่อนนะครับ เผื่ออนาคตนะครับ ถ้าสมมติว่าตัวเกมเขามีปรับ มีบัฟมันขึ้นมานะครับ มันก็อาจจะโหดนะครับ หรืออาจจะใช้ได้ดีกว่าเดิมก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยผมก็จะมองไปถึงเดือนมกรานะครับ อาจจะมีพวกแสงมืดเก่าเก่งๆมานะครับ อ่ะโอเคครับ ไอ ดี หลักไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปเปิดกันต่อที่ ไอ ดี สอง นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ไอ ดี สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อเลยนะครับ มี สามสิบเก้า ใบนะครับ ก็จะเปิดเฉพาะตั๋วอย่างเดียวนะครับ รูบี้ก็จะดองไว้แล้วนะครับ ไปเลยครับ ไปกันแบบไวๆเลยนะครับ เชสเปียร์ โรบินฮูด โคทัสสึ โอ้โห โรบินฮูดมาสองตัวเลย ดัมปี้ โอ้ อันนี้ก็ขาประจำนะ คีย์บอร์ด โอ้โห รอบสุดท้าย มาไหม โอ้ ไม่ได้เหมือนเดิมครับ
โอเคครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะเปิดกันแค่สอง ไอ ดี นะครับ ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี สอง นะครับ ส่วน ไอ ดี สาม สายฟรีนะครับ ก็จะดองของยาวๆแล้วนะครับ เพราะว่า ไอ ดี สาม อ่ะ ผมจะเน้นไปที่โคโลโบเป็นหลักนะครับ เพราะว่า ไอ ดี มันเป็น ไอ ดี ที่สร้างใหม่นะครับ ซึ่งไอตัวโคโลโบอ่ะ มันจะปั้นง่ายกว่าพวกแสงมืดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไอ ดี สาม นะครับ พวกแสงมืดนะครับ ผมจะไปลุ้น ในเดือนมกรานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตู้แสงมืดเก่ามานะครับ ประมาณกลางเดือน นะครับ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ